มาเอาอะไรกันบ้าง
เอานี่เลยตำปูปลาร้าคอหมูย่าง ลาบเป็ด
ถ้ามาร้านเจ๊แต๋วเนี่ยต้องตำไทยใส่หอยดอง
ตำไทยใส่หอยดองเงาอะไรครับ
เออกูกินได้หมดแหละกินทุกอย่าง
เออข้าวเหนียวไหม
ข้าวเหนียว
เอาข้าวเหนียว
หนึ่งสองสามสี่สี่ เรียกป้าเลย
ป้าครับ ป้า
เขียนอะไรอ่ะอ่านไม่ออก
ตำปูปลาร้าไงป้าตำปูปลาร้าลาบเป็ดแล้วก็ตำไทยใส่หอยทอด
อ่าข้าวเหนียวสิ
ตำไทยหอยทอด เออรอแป๊บนึงตำไทยหอยทอด อ่ะตำไทยหอยดอง
เฮ้ย
หอยทอดอะไรมีแต่หอยดอง
ขอบคุณครับ อร่อยมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้เราขอเลี้ยงเองนะ
เฮ้ยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเลี้ยงเองป้าครับเดี๋ยวคิดตังค์ครับ
สามร้อยเจ็ดสิบบาท
ใจอ่ะคนเรารู้จักกันมันใจกันอยู่แล้ว
นี่ก็คุยกันยาวเลยนะ
คบกันได้นาน
แต่ครั้งหน้าเราก็เลี้ยงเขาบ้าง
เฮ้ยพอดีเรา ลืมเอากระเป๋าตังค์มาว่ะ
เอา โอนได้ป่ะป้า
เฮ้ยโอนได้
ป้าครับได้ไหม
ไม่เอาไม่โอนรับเงินสด
เอา
โทษทีว่ะไม่ได้เอามา
เฮ้ยงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยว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 เราออก ป้าครับ นี่ครับ ไม่ไม่ไม่ต้องขอครับป้า อร่อยมากครับ
โทษทีนะเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราเราเราขอเลี้ยงคืนนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่มาก
ครั้งหน้านะครั้งหน้านะเอ้ยโทษที ไป เฮ้ยพวกโอ้เฮ้ยโทษทีครั้งนี้แล้วลืมเอากระเป๋าตังค์มา
ไม่เป็นไร
แต่รอบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเลี้ยงเองครับ
เฮ้ยไปได้ดิ
เฮ้ยไหนกระเป๋าตังค์เอามานะรอบนี้
นี่ไง
โอ้ย
มาสบายใจ
สั่งเลยสั่งเลย
มาครับเดี๋ยวผมขอเอาหมี่ขาวสองครับ
เอาบะหมี่เหลืองสี่
มาม่าพิเศษสามครับ
ผมเอาเส้นเล็กหนึ่ง แต่เอาลูกชิ้นน่ะเปล่าๆสามร้อยเลย
จัดไปจัดเต็ม
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ได้สิ ป้าหน้า ป้าหน้าคุณคุณอย่างเหมือนร้านส้มตำเลยครับ
อ๋อร้านน้องสาว
อ๋อเป็นแฝดกันนี่
ฮัลโหลครับครับผม
รถแซ่บเหรอ
เดี๋ยวผมรีบส่งให้ครับครับผมเดี๋ยว โทรศัพท์ครับ ครับผม ได้ครับ
กินไม่หมดเลยครับ
อยากงานเยอะเหมือนบี้บ้างว่ะ
กูว่ามันงานเยอะงี้แหละมันเลยแบบกล้าเลี้ยงเราไง มันเลี้ยงเราทุกวันก็ดีอยู่วะ
เออเราต้องชวนมันออกไปกินบ่อย
ๆงานไม่มีอะไรทำเลย
เอ้ากินเสร็จแล้วเมื่อไหร่จะคิดตังค์ล่ะ
อ๋อป้ารอรอเพื่อนผมแป๊บนึงได้ไหมเพื่อนผมจะคุยกับแป๊บเดียว
โอ้ยมันรอไม่ได้หรอกนี่ลูกค้าเต็มร้านเลยไม่มีที่นั่งเนี่ย
เอาก็รอแป๊บเดียว
เนี่ยเพื่อนผมก็ยังกินไม่หมดเลยอ่ะขอป้า
แป๊บเดียว
โอ้
มันไปนานแล้วนะเว้ย
เห็นมันเดินคุยไปท้ายซอยแล้วมันก็
โอ้เดี๋ยวมันก็มา คุยแป๊บเดียว มันชัดมาก
ไอ้บี้มึงสองรอบแล้วนะ
กูต้องเอาคืนมันวะ
กูจะเอาคืน เจอกู
เจอกูก่อนเลยเนี่ยเมื่อไหร่จะลุกเนี่ย
ผมกำลังเก็บจานให้ครับ
แปดร้อยห้าสิบบาทชิ้นสามร้อยไง
มึงเลยมาร์คทุกทีสามร้อย
ไม่ต้องรับ
นั่งคุยที่อื่นได้ไหม
เอา
เอาพี่วันนี้ไปตะลุยกินรอบเมืองกับพวกพวกเราไหม
เออจะดี
เดี๋ยวพวกเราเลี้ยงเอง
อ๋อได้สิได้สิ
ไปใช่ไหม
ได้
งั้นพรุ่งนี้เจอกันสิบเอ็ดโมง
โอเค
ร้านบัวละมุนคิทเช่น
โอเคได้เจอกันเพื่อน
เออ ไปเลย
ไปเลยเพื่อนไปเลย รอกูด้วย
เฮ้ยโทษทีมาช้าโอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ร้านบรรยากาศดีเนอะ
โอ้ย
เอาหิวแล้วใช่ไหมสั่งเลยสั่งเลยสั่งเลยเพื่อนเดี๋ยววันเนี้ยพวกเราเลี้ยงเอง
เฮ้ย
ทั้งวัน
ใช่โอ้สุดยอดใจดีว่ะ
เออ
พวกเราเตรียมกันมาแล้ว
เออ
เอ้ยเตรียมกันมาแล้วเตรียมกันมาแล้ว
เตรียมเงินมาจ่าย
ไม่งั้นไม่ชัวร์หรอกเว้ย
ใช่
อ๋อ
คิดแต่ว่ามื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วสั่งให้เต็มเต็มเกียรติไปเลยเพื่อน
โอ้
น้องครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เพื่อนพี่สั่งเมนูหน่อยเตรียมข้อมือไวๆนะเพื่อนพี่จะสั่งเยอะมาก
เดี๋ยวเอา ต้มยำกุ้งน้ำข้นครับ
เฮ้ย
ยำรวมมิตรครับสปาเกตตี้ผัดขี้เมา เป็นฟรายด้วย
โอ้ย
สปาเกตตี้ผัดซอสหมูกะปิ ข้าวโถใหญ่ครับ
โอ้ย
เฮ้ยน้องจำได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
เออไหนลองชวนสิ
โอ้ยอยาก
เราว่าเราสั่ง เยอะไปอ่ะเกรงใจเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวมื้อนี้เราเลี้ยงเอง
เฮ้ย
เออไม่เป็นไรมื้อนี้เราเลี้ยงเองจริง
ห่างกันก็ได้หรือห่างกันเถอะ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยโอ้ยแม่ง
เดี๋ยวว่า
ของจริงคนเนี้ย
เราใจใจอยู่แล้ว
โอเค
เฮ้ยแต่ว่าเอากระเป๋าตังค์มาใช่ไหมไม่ลืมเลย มีไหมมีลืมอะไรไหม
หืม
กระเป๋าตังค์ลืมหรือเปล่า
มีมีมี
วันนี้วันเสาร์ก็ไม่น่าจะมีงานเนาะ
โอ้ยมามามา
เออโอ้กินเลยทั้งสั่งเพิ่มอีกมั้งดูตรง
ฮัลโหล อ่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไปคุยโทรศัพท์กันนะ
เอ้
เฮ้ยเฮ้
ย
ยคุยตรงนี้ตรงนี้
คุยตรงนี้ก็ได้คุยไปกินไปคุยไปกินไป
แม่เราบอกว่าคุยไปกินไปทำให้อาหารอร่อยแล้วทำให้เพื่อนร่วมงานหรือว่าเพื่อนร่วมโต๊ะเนี่ยมีความสุข
อ่ะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันก็ได้ครับ คือเราใจใจกับเพื่อนอยู่แล้วไงเต็มร้อยไงครับ เพื่อนกันไง
เรานับถือใจนายมากเลย
เต็มร้อยเต็มร้อย
ชอบ
เอาไปไหนอ่ะ
ไปไหนอะ
ฮะ
ไปไหน
ลืมล็อกรถ
เฮ้ย
เฮ
เฮ้ย้
ยนั่งกินก่อนนายเป็นเจ้าภาพเลี้ยงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ครับ วิ่งไป
เฮ้ยเดี๋ยว
ล็อกรถให้เพื่อนหน่อย
เฮ้ยกูบอกเลย
เอาเอาจะให้เพื่อนอ่า
สีเหลือง
โอเค
เอาไป
อ่ะ รถก็ล็อกอยู่แล้วนี่
เออ
เฮ้
เฮ้ย
ย
ฮะ
ไปไหนอีกแล้ว
ไปเติมหน่อย
เฮ้ย ไม่รู้
นายไม่ดูดบุหรี่นี่
เออไม่ดูบุหรี่
จะไปดูดทำไมโอ้ พอดูดกลิ่นตัวมันก็เหม็นไง
เอออาหารอร่อยเนี่ยเสียรสชาติ
ใช่ เอาพี่ครับเดี๋ยวผมขอเป็นสปาเกตตี้อันนี้ครับฝากครับผมจะไปฝากพ่อกับแม่ผมครับ
ผมเอาด้วยอีกหนึ่งครับ
เออดีฝากฝากแม่ไปด้วย
ใช่
เฮ้ยเราไม่ไหวแล้วเนาะเราไปเข้าเข้าห้องน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บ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 
เฮ้ยไปไหนอะ อยู่ชั้นสอง
ตกเหวซะด้วย
เอางี้
อะไร
ระหว่างเนี้ยเราต้องรีบไปกันแล้ว น้องครับ
อ่า
เดี๋ยวพวกผมครับพอดีว่ามีธุระด่วนมากเลยครับแฟนเขาอะครับ มีชู้ครับแล้วผมว่าแล้วผมต้องรีบไปไปแบบ
ใช่ครับ ผมรีบไปจัดการแฟนผมแล้ว
ไปตามหาชู้ ใช่แล้วคราวนี้เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวเรื่องเช็คบิลอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมฝาก
ที่
อ๋อ
คนที่ห้องน้ำ
หัวทองหัวทองที่ห้องน้ำข้าง
ได้
หัวทองครับใช่
บน
โอเคค่ะ
ชั้นสองชั้นสองไม่ได้หนีไม่หนีแน่นอนอยู่ชั้นสอง
อ่าได้ค่ะได้ได้
อ่าใช่แล้วเดี๋ยวกลับมาเช็คบิลให้นะ
อ่าได้ค่ะ
แล้วก็ที่สั่งใส่กล่องก็คือเดี๋ยวเอาไว้ที่หน้าร้านได้เลยครับ
ได้ค่ะ เอาพี่คะ
ครับ
เช็คบิลด้วยนะคะจ่ายเงินก่อนค่ะ
เอ้าเพื่อนพี่อ่ะ
เพื่อนพี่เขามีธุระแล้วรีบกลับออกไปแล้วอะค่ะเขาเลยบอกว่าให้พี่อะจ่ายเงินก่อน
เออ ครับเท่าเท่าเท่าไหร่ครับ
อ่าหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ
เอ้า มันแพงงั้นน่ะ
เออพอดีว่ามีของที่เพื่อนพี่สั่งกลับบ้านไปด้วยค่ะ
พอดีเงินในบัญชีพี่มีอยู่พันห้าลดให้หน่อยนะครับ
โอ้ไม่ได้ค่ะ
กราบแล้วครับ
ไม่ค่ะไม่ได้ค่ะไม่ได้จริงๆค่ะขอโทษด้วยนะคะ
ถ้าผมมาล้างจานจะใช้เวลากี่วันนะครับ
โอ้ไม่ได้ค่ะพี่โอ้โหพี่ อันนี้คือทำอะไรคะ
เออทำงานไวนะเนี่ย
ไม่ไม่ได้ไม่ได้อยากได้ตังค์มากกว่าค่ะขอตังค์
เช็ดเช็ด อันนี้อะไรครับ
ดี แท็ก Reward ค่ะร้านเราเข้าดีทั่วดีถึง Reward ค่ะถ้าพี่ใช้ ดี แท็ก พี่สามารถไปแลกมาเป็นส่วนลดค่าอาหารได้นะคะพี่
จริงเหรอครับ
จริงค่ะ
ผมใช้ ดี แท็ก อยู่พอดีเลย
แค่เพียงเข้าไปที่ ดี แท็ก Reward แล้วก็ search ร้านครัวละมุนคิทเช่นนะคะกดรับสิทธิ์ลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยค่ะพี่
นี่ผมไม่ต้องล้างจานแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไม่ต้องล้างค่ะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวไปคิดตังค์ให้ ลดแล้วเรียบร้อยค่ะเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบบาทนะคะแล้วก็นี่ค่ะได้เป็นโกโก้ฟรีหนึ่งแก้วค่ะ
ครับผม โอเคครับผมเรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับผม เราว่า เมื่อได้ส่วนลดจาก ดี แท็ก Reward แล้วจริงๆราคามันก็ไม่แพงนี่หว่าเราไม่น่าไปเหลี่ยมเยอะกับเพื่อนเลยอ่ะโทรไปขอโทษเพื่อนดีกว่า เพื่อนๆเราสำนึกผิดแล้วอ่ะเราขอโทษนะเราขอไปเลี้ยงอาหารไถ่โทษพวกนายที่ร้านเชอเบียงพัฒนาการได้ไหมอ่ะ เราไม่เหลี่ยมแล้วเราขอโทษเจอกันนะเชอเบียงพัฒนาการ อ้าวเพื่อนมาแล้วว้าวขอโทษนะที่เราเคยทำไม่ดีกับพวกนายอ่ะตอนนี้เราอ่ะสำนึกผิดแล้วเราเพิ่งรู้ว่า ดี แท็ก Reward ช่วยลดส่วนลดอาหารได้เยอะเลยเดี๋ยวเราเลี้ยงเอง
โอเค
ไป
เลี้ยงจริงๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ นี่เต็มที่ไปเลยเพื่อนเอาจริงๆกินเลยกินเลยร้านนี้เขามี ดี แท็ก Reward เราจ่ายที่นี่แล้วมีส่วนลดเออเราเลี้ยงพวกนายเองไม่ต้องห่วงพี่ครับเดี๋ยวคิดคิดเงินเลยครับ
ได้ค่ะ
จ่ายผ่าน ดี แท็ก Reward นะครับ
ได้เลยค่ะค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ครับผม
อุ้ย เฮ้ยจ่ายแล้วเหรอ
จ่ายแล้ว
เอาเฮ้ย
เฮ้ยพี่เพื่อนรัก
เฮ้ยเพื่อนรัก
มาเลย
กันเพื่อนเฮ้ยพี่เพื่อนรัก
เออได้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 เพราะเพื่อนรักอ่าเท่เพื่อนรักมาร์คเพื่อนรัก จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย
จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
ถ้ามีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
เฮ้ยพี่เราถามจริงนะทำไมช่วงนี้นายป่ายังวะ
เอา เฮ้ก็เรามี ดี แท็ก ดีทั่วดีถึง Reward ไงกดใช้สิทธิ์ได้ทั้งวันช่วยร้านเล็กๆได้ตั้งแต่เช้ายันเย็นร้าน local ต่างจังหวัดก็มีนะ ดี แท็ก เนี่ยถือว่าเป็นสะพานเชื่อมลูกค้าที่ช่วยลูกค้า ดี แท็ก มากกว่าหลายสิบล้านคนมาช่วยอุดหนุนสินค้าและบริการพร้อมมอบสิทธิพิเศษส่วนลดให้เพียบเลยเพื่อให้ร้านค้าเล็กๆได้กลับมาฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วแค่กดรับสิทธิ์ผ่าน ดี แท็ก แอปได้เลย เนี่ยต้องบอกเลยว่าร้านเนี่ยรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเครื่องดื่มทั้งหมดเลยเว้ย เป็นไงเอากินเลยเต็มที่ จากวันนี้จะมีเราเราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
ไม่ผิดหวังนะมีเพื่อนอย่างแกเลยถึงว่าเปย์สาวสามแสนสี่แสนเปย์ได้เหรอ
มา